ชวนชมเราจะประยุกต์ไปได้แค่ไหน เดี๋ยวนี้ชวนชมทางยุโรปแล้วก็ทางทางญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกากำลังสนใจชวนชมของไทยเราเอามากนะครับผมแต่ก่อนก็สนใจนะก็มีฟาร์มใหญ่ที่ส่งออกนอกกันเยอะแยะทั้งปีเลย ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผม มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เกือบไม่ได้มาเมื่อวานว่าจะไม่ออกมาเนาะวันนี้เนาะว่า ดูแย่ๆหน่อยก็ได้กำลังใจจากคุณลุงคุณพี่คุณป้าหลายๆท่านเลยที่ เรียกให้กลับบ้านเราให้กลับมาทำงานที่ชมของเราเหมือนเดิมก็ขอบพระคุณมากๆที่สุดครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมวันนี้พาดูชม ดูเพชรบรรณาดูโน่นดูนี่ไปด้วยเนาะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตอนท้ายรายการครับผม ครับผมจะขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผม เมื่อวานว่าจะไม่ออกมานะครับผมเนาะ แล้วจะว่าทำไมเนี่ย <laughs> ได้มีคุณพี่แซวๆอยู่เนาะ ก็ อาการดีขึ้นครับผมแล้วก็มีคุณป้าคุณน้าคุณลุงคุณพี่ ได้โทรมาให้กำลังใจด้วยเมื่อคืนก็หลายท่านเลยครับผม แล้วก็คุณป้าด้วยเนาะที่ส่ง ใน ไอ ดี ไลน์เนาะมามาให้แล้วก็ มาช่วยเตือนสติด้วยแล้วก็ มาให้กำลังใจด้วยครับผมแล้วก็เป็นคุณพี่ด้วยเนาะที่ส่งทาง ไอ ดี ไลน์มาครับผมก็หลายๆท่านก็ขอบคุณ มากๆที่สุดครับผม เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนเนาะอันนี้ชมพูตัวนี้แล้วก็ จะเป็น ราชวดี สองต้นนี้ก็จะส่งให้คุณพ่อพรุ่งนี้เช้านะครับผมอันนี้ผมจะถอนสดๆไม้ต่อไปจะขายสดถอนสดเพราะว่าถ้าเป็นไม้ชุดเหมือนเดิมจะเลี้ยงยากครับผมจะดูเลี้ยงยากดูโทรมไปแบบนี้จะไม้ฟื้นตัวไวดินก็จะให้ไปครับผมดินไม่ออกนะ จะเอาออกแค่กระถางเนาะดินก็จะเหลือครับผมดินยังเหลือกระถางเอาออกเพราะว่า กระถาง กลัวจะไปไปกระแทกทำให้ชวนชมเราเสียหายก็จะเอา เราแค่กระถางออกนะครับผม ตัวนี้ด้วยก็จะไปที่โคราชครับผมอันนี้ ตัวนี้จะเป็น คาเมล่าจะเป็นดอกแบบนี้นะครับผม คุณป้าเนาะคุณป้าคุณแม่ที่โคราชครับผมนี่นะดอกต้นนี้เด้อ ดอกต้นนี้เด้อครับผมเด้อ นะครับผมเนาะนี่แหละต้นนี้เนาะอย่าให้ไปด้วยไม้ทั้งหมดนี้ก็ขายหมดแล้วครับผมไม่มีต้นไหนเหลือเนาะเดี๋ยวคุณน้องก็จะว่าโอ๊ย จะถ่ายทำไมขายไปแล้วเอา ก็มีเพชรบรรณาขายอยู่ ก็เพราะว่าไม้มีน้อยหัวมีน้อยเนาะก็ก็ตามนี้แหละอันนี้ไม้ยังไม่แตกฟอร์มเบียงยัง กิ่งก้านยังไม่เยอะ เราไปเลี้ยงกันนานครับผมเลี้ยงกันนานแล้วก็กิ่ง เดี๋ยวโขดโตรากก็จะสวย เราก็แต่งรากแล้วก็เดี๋ยว ไม้ยิ่งโตก็ยิ่งสวยครับผมชวนชมยิ่งโตก็ยิ่งสวยมีดอกที่สวยด้วยสำหรับท่านไหนที่ที่ชอบสะสมชวนชม ก็จะ ดีๆเลยเนาะ เมื่อวานมีคุณยายกับคุณตามาเยี่ยมที่บ้าน ทางร้อยเอ็ดก็คุณยายว่าชวนชมคุณยายลองไปเสียบแล้วเสียบกับ เลลาวดีว่างั้น ผมว่าโอ้โหใช้ได้เลยครับผมเลวาดีเลลาวดีเนาะกับชวนชมเนี่ยเนื้อเยื่อจะคล้ายกันมากเลยจะแทบจะเหมือนกันเลยนะแทบจะเหมือนกันเลยเนาะเนื้อเยื่อไอ้ไอ้พวกพวก สายพันธุ์น่าจะไม่แตกต่างอะไรกันมาก ทำได้คุณยายว่าทำได้เดี๋ยวผมจะลองเสียบเหมือนกันครับผม เลลาวเลลาวดีเนาะไว้พูดว่าทองไหมเลลาวดีก็ต้นใหญ่เนาะถ้าเราเอาชวนชมไปเสียบไปปักปักปักกิ่งเต็มต้นเนาะ เอาแบบเป็นหลายสีเป็นแฟนซีน่าจะสวยเอามากๆนะครับผมไว้ปลูกโอ้โหหน้าบ้านเนาะน่าจะเป็นต้นที่โตๆที่สวย ตอนนี้ก็ คาเมล่าเหมือนกันอันนี้ อันนี้เป็น เรนโบว์ครับผมดอกนี้เป็นของเรนโบว์ ก็ประมาณนี้ผม อันนี้เพชรบรรณาก็จะมี มีอยู่สามคู่ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันนะครับผมต้นเล็กต้นใหญ่อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่ง อันนี้เป็นเป็นต้นที่สองจะเล็ก จะมีต้นใหญ่กับต้นเล็ก ประมาณนี้เนาะลดหลั่นกันประมาณนี้ แต่ว่าฟอร์มไม้ฟอร์มโอเคนะเป็นไม้ที่อันนี้ไม้หกเดือนคือจะคัดที่ต้นที่โตและสมบูรณ์กว่าเพื่อนคือไม้เป็นจะเป็นหัวไม้ที่ที่จะโตกว่าเพื่อนนั่นแหละเอามาจำหน่ายในราคาที่ คู่ละสี่ร้อยครับผม อันนี้แต่ว่าคู่ที่สองจะสวย จับไม้ให้ดูล้มๆหน่อยเพราะว่าผมยังไม่ตั้งขึ้นเนาะอันนี้อันนี้จะฟอร์มเขาจะล้มอย่างเองอันนี้แปลกนะต้นนี้แปลกมากเลยเห็นไหมฟอร์มกิ่งล้มมาประมาณนี้โอเคดูสวยไปอีกแบบนะครับผมต้นนี้ด้วยเนาะ ต้นนี้ด้วยเนี่ยแต่คู่ที่สองจะดูสวยนะดูแปลกๆดีดูฟอร์มดูอะไรดูแปลกดีครับผมอันนี้ก็คู่ที่สอง ที่สี่ร้อยราคาส่งนะครับผม อันนี้คู่ที่สามตัวนี้จะออกผิวดำๆหน่อยเนาะ ไม่ใช่ผิวตะกั่วนะผิวดำๆหน่อยออกดำๆก็ไม่ไม่ไม่ดำเท่าไหร่หรอก ก็ดำทองแดงนั่นแหละเนาะ ดำทองแดงเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าอยากรู้ก็ซื้อไปต้นนี้คู่ที่สามก็จะรู้ว่าดำทองแดงเป็นแบบไหน อันนี้ก็ฟอร์มเหมือนกันฟอร์มเหมือนกัน อันนี้คู่ที่สามนะครับผม เพชรบรรณาจะส่งแบบนี้นะครับผมอันนี้ดินยังอยู่ครบเพราะว่ารากจะเกาะดินแน่นจะห่อถุงพลาสติกแล้วก็จะใช้กระดาษห่ออีกครั้งหนึ่งครับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผมคุณพี่กับคุณคุณลุงเนาะสองท่านเมื่อคืนนี้รับเพชรบรรณาไปครับผม อันนี้จะห่อแบบนี้เนาะอันนี้คือการห่อแบบนี้คือการ กันกันกันกิ่งก่อน แล้วก็หลังจากห่อแบบนี้แล้ว ผมก็จะใช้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 หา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 หลักฐาน เอามายืนยันหน่อยหน่อย อันนี้ฮะการกระแทกห่ออีกครั้งหนึ่งห่อกระแทกเป็นครั้งที่สองแล้ว ก็จะเอากระดาษมาห่ออีกครั้งหนึ่ง ห่ออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม แล้วก็ดินยังอยู่ครับผมดินยังอยู่ ดินไม่ไปไหนจะออกแค่กระถาง หนักก็ช่างมันค่าส่งแพงก็ช่าง ขอแค่ให้ไม้สวยไม่ ไม่มีปัญหาให้สมบูรณ์ก็โอเคนะครับผม ก็คุณพี่รับปุ๋ยด้วยเนาะก็ขอบคุณมากครับผมชุดนี้สองร้อยยี่สิบบาท ถุงละหนึ่งกิโล ตัวเขียวเร่งใบตัวแดงเร่งเร่งดอกประมาณนี้ อันนี้ก็ขวดละสองร้อยราคาส่ง อันนี้น้ำยาเร่งรากครับผม อันนี้ขวดใหญ่ไหมใหญ่มาก ขวดเดียวใช้เป็นปีครับผม คุ้มมากๆทำให้ไม้สวยไว ถ้ารากเรือนทุกอย่างโอเค ทุกอย่างก็มาจากพื้นฐานนะครับผม ถ้าไม้เรารากเดิน ได้กินอาหารแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวย แต่ว่ารากเน่าก็คือตายอย่างเดียวสถานเดียว เราก็ต้องให้ไปด้วยนะครับผม อันนี้มีอยู่สามคู่ คู่ละสี่ร้อยครับผม หากค่าไหนจะเหมาหมด ทั้งหกต้นราคาลดหนึ่งร้อย <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวคุณน้องคิดว่า หมดยังแตงโมยังไม่หมดครับผมแตงโมยังไม่หมดยังมียังมีแหม วันนี้ก็โอ้โหรู้สึก โอเคเนาะอากาศก็ร้อนมาแล้ว ถ้าเราร้อนอ้าวๆแบบนี้ ไม้จะทำง่าย วันนี้ก็ไม่รับโทรศัพท์ไป <laughs> ดูไอไลน์ด้วยเนาะผมก็ชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเล่นโทรศัพท์ทั้งคืนแหละดูโน่นดูนี่เนาะ ก็เคลียร์เคลียร์ไปนั่นแหละไม่ได้คุยกับใครหรอกเคลียร์เล่น ดูหนังอะไรที่คุณลุงคุณป้าส่งมาให้ด้วยคุณพี่ด้วยทุกท่านด้วยที่ส่งวิดีโอส่งอะไรมาให้ก็ขอบคุณมากที่สุดครับผม ก็ได้ความบันเทิงแล้วก็ได้ความสุขก็หายเหงาไปพักหนึ่งครับผมเมื่อคืนเนาะก็กำลังเศร้าอยู่โอ้ยได้ดูหนังดูนั่นดูนี่เออดูคลิปตลกบ้างก็ยิ้มได้ผมยิ้มได้เนาะก็ขอบคุณมากที่สุดครับผมที่ทำให้ผมยิ้มได้ขอบคุณ หลายๆท่านเนาะที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ยังไม่ลืมผมขอบคุณที่เรียกผมกลับมาบ้านเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเจริญนี้ <laughs> กลับบ้านบ้านเรามาอยู่กับชวนชมเรามาทำงานต่อครับผมมาสู้กับงานต่อเนาะทุกคนทุกครั้งทุกชีวิตต้องสู้ครับผมแล้วก็คุณพี่ด้วยเนาะขอบคุณที่สุดครับผมที่ให้กำลังใจคุณป้าคุณลุงด้วยขอบคุณสำหรับข่าวสารต่างๆขอบคุณสำหรับภาพวิดีโอ ทุกอย่างนะขอบคุณทางทุกภาคของเมืองไทยแล้วกันเนาะทั้งตะวันตกตะวันออก ตะวันตกมีไหมมีเนาะ <laughs> ภาคเหนือด้วยนะภาคใต้ด้วยทางกรุงเทพมหานครด้วยครับผมภาคอีสานบ้านเจ้าของน้ำเด้อครับผมขอบคุณ ไปหลายเด้อครับผมขอบคุณทุกที่ครับผมทั้งอุบลสุรินทร์ขอนแก่นมุกดาหารครับผม ก็ จังหวัดไหนไม่เอ่ยก็คือไม่ได้เอ่ย โอเคนะผมนะเดี๋ยวต่อไปจะเอาชวนชมมาเสียบกับเลลาวดีดู หาขั้นไหนรับชวนชมไปก็ลองไปทำดูครับผมตัดกิ่งไปเสียบดู แล้วก็ได้ผลยังไงก็ส่งมาให้ดูด้วยเนาะว่าเราจะได้ทำดูด้วยกันครับผมว่าชวนชมเราจะประยุกต์ไปได้แค่ไหน เดี๋ยวนี้ชวนชมทางยุโรปแล้วก็ทางทางญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกากำลังสนใจชวนชมของไทยเราเอามากนะครับผมแต่ก่อนก็สนใจแล้วก็มีฟาร์มใหญ่ที่ส่งออกนอกกันเยอะแยะทั้งปีเลยส่งกันทั้งปี ส่งแบบไม่พอส่ง แต่เดี๋ยวนี้ทางอเมริกาก็โอ้โหเข้ามาเยอะนะเข้ามาสนใจชวนชมของไทย แล้วก็ทางญี่ปุ่นด้วยทางจีนด้วยประเทศใหญ่ด้วย มูลไอมูลค่าการซื้อขายดิโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเนาะถ้าเราทำได้ทำสวยทำ ทำได้จริง ต่อไปผมก็จะพัฒนาสายพันธุ์เหมือนกันก็ทุกท่านก็ร่วมกันทำ ผมเองก็ ที่ผมเคยพูดหลายคลิปว่าผมก็สั่งเข้ามาเหมือนกันสายพันธุ์ต่างๆเนาะสั่งมาขยายพันธุ์ตัวเองสั่งมาเพื่อเสียบยอดอะไรผสมเกสรไปด้วย เราจึงได้ชวนชมที่สายพันธุ์แปลกๆสวยๆ เราก็จะกลายเป็นหนึ่งแห่งชวนชมแน่ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> หนึ่งแห่งชวนชมของประเทศไทยนะครับผมไม่ใช่ของผมนะครับผมของทุกคนของทุกท่านนะครับผม คลิปนี้อย่าลืมนะครับผม เพชรบรรณาเป็นไม้ที่อมตะอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยฟอร์มไปกิ่งไปเพชรนาจะเป็นไม้ที่เราไปเลี้ยงเลยแล้วไม่ต้องไปทำอะไร เราแค่เลี้ยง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 อย่างเดียวเลี้ยงให้โตเลี้ยงให้สวยแล้วก็ดอกไม่ต้องพูดถึงมาเองเต็มต้น สีชมพูเหมือนกับซากุระอย่างนั้นนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่สวยสวยโขสวย ราคาที่แพงก็หลักล้านครับผมเพชรบรรณาหลักล้าน หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านคือเพชรบรรณาจะมีราคาที่สูงที่สุดคือเพชรบรรณาครับผม ก็ว้เหนื่อยไหม โม่โม่อะไรไม่ใช่โม่คุยคุยคุยมากไปเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวนั่งพักแล้วคุยกันเบรกสุดท้ายครับผม ครับผมสวัสดีครับผม กินแตงโมรอ <laughs> อร่อยมาก ต้องต้องเอาน้ำตาลเข้ากับตัวเอง ให้ให้ก็หวานกับตัวเองบ้างเนาะเราไม่มีความหวานกับเขาแล้วก็ ใช้ตัวนี้แหละ นี่มีเพื่อนด้วยวันนี้ ได้มาหนึ่งกระสอบ <laughs> หนึ่งกระสอบใหญ่ คืนนี้กินทั้งคืนทั้งแตงโมทั้งขนม ก็โอ้ยวางแตงโมก่อน ครับผมดูไม้แล้วชอบไหมครับผมพี่บรรณาถ้าชอบก็ทักเข้ามาทางทางไลน์เนาะผมก็จะให้เบอร์เบอร์ผมก็คือไลน์บันทึกเบอร์ก็ไลน์ก็จะขึ้นเองครับผม ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณสำหรับช่วยผมใหม่ทุกคลิปทุกครั้ง ขอบคุณ ที่สุดนะครับผม ก็วันนี้อากาศ เริ่มปิดดีวันนี้ผมเสียบไม้เยอะเนาะก็ได้ประมาณร้อยต้นวันนี้เสียบไม้ก็ได้เยอะอยู่ ก็ช่วงเช้าโอ้ไม่ได้รับโทรศัพท์ก็กราบขอโทษด้วยนะครับผม อืมพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ต้องทุกท่านทุกคนก็ต้องทำงานผมเองก็ต้องทำงานเหมือนเดิมครับผมก็ตามหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็กลับมาตอนเย็นก็มาดูจะชมต่อกันนะครับผมก็คืนนี้ก็ขอทุกท่านทานข้าวให้อร่อยๆแล้วก็นอนหลับฝันดี ก็ฝันเห็นผมด้วยก็แล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมไม้บนโต๊ะด้วยเนาะเพชรปันนา หากชอบก็ทักเข้ามาครับผมคลิปนี้ เอาแค่นี้พอนานมาก ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ